กิจกรรมความเพียน5ครั้งที่14รหัส3ามแปดหนึ่งพุทธานุสติอิติปิโสภควาอารังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสาสัะธรรมมาสารถิสัตธาเทวมนุษสานางพุทโภะควาติสวากาโตภควตาธโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสโกโอปนอิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุช,ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆะทีิทางจตาริปูริสายุธานิอัฏฐะปุริสักุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตลังคุณญาเขตังโลกาซาติจินดามณีปี ang ang, ยังมันดังยะสัง ทาสังโกนางอุปสันติสิเนะมาตาปิตาวโอระหังปะโคตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโกเทสิกินจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปูตังพวันตุเมสิเทลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะ ธนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักตวาโอสะทังอุตตามังวรังหิตตังเทวะมนุษานังพุทธเตเชนะโสตินานัตสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปะเมนตุเตสักตวาธรรมะรัตานังโอสะทังอุตตมังวรังปริราหูปะสมะนังธรรมเตเชนะโสตินานัตสันตุปัทวาสัพเพ พยาวูปะสะเมนตุเตสักตตว,วาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสธินานัสันตุปัทวาสเพโรคาวูปะ,ะเมนตุเต อิติปิโสภควาทางสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกับวิถูอนุตโรปุริสธรรมะสารถิสัตถาเทวมุสานังพุทโภติสวาขาโตภควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะรยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินจูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาวิจิปฏิปันโน พระวาวโตซาวกะสังโคยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสักุคลาเอสะพระขาวโตซาวกะสังโคอาหุเนโยปาหูเนโยทักกิเนโยอ,อันชลีการณนโยอ,อนุตตรลังปุญญาเขตังโลกาซาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวานะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุปเซติติจิเทโวเยสกโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุโตพระวันปุเตสิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพเชนะขะหูชนะปิยังมมะ สักกตวาโอสถทังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปทวาสเพทุขาวูปะเมนตุเตสักกตวาธรรมราตานังโอสถทังอุตมังวรังปริราหุปัสมะนังธรรมะ ธรรมะเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพภะยาวูปะเมนตุเตสักตะวาสังฆะรัตนางโอสัังอุตมังวรังอาหุเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาภูปะเมนตุเตอิติปิโสภคะวาทังสมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปโนสุขโต โลกวิทูอนุตรโรปุริสัมมาสารติสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธพระควาติสวาคาโตพระควาตาธโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโฆสามีสิปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสัยุธานิอั ถาปุริสสปุคลาเอสภะภะควโตสาวะกะสังโคอาหูเนโยปาหูเนโยทากขิเนโยอ,อันชรลีการณีโยอนุตตรลังปุญญาเขตังโลกาสาติจินดามณีปิยังมันดังชยะยะ,ยะสังสา ยสังทาสังโกอุป,ปสันติสิเนห้างมาตาปิตวานะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโป,ปเทสิกินจิเทโวเยสโกปัชัง ทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสารีปุโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมเนจินดาปิยังจะทนางสัพเพเชนะระหุชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธรัตนังโอสัังอุตมังวรังหิตตังเทวะมนุษซานังพุทธเตเชนะโสธินาณสันตุปตะวาสเพทุข้าวูปะเมนตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสัังอุตมังวรัง ปริราหูปะสัมมานางธรรมเตเชนะโสธินานาสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสะเมนตุเตสกัตวาสังฆาราตนางโอสัทังอุตมวรังอาหัเนยัางปาหัวเนยัางสังฆเตเชนะโสธินาสนาสันตุปัทวาสเพโรคาวูปะสะเมนตุเต